สวัสดีครับร้าน beenas.net นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาคุยในเรื่องของเลือกใช้ NAS อะไรดีนะครับ ระหว่างNAS ขนาดเล็กกับ NAS ขนาดใหญ่นะครับ ทีนี้ เราก็จะมานิยามกันนิดนึงนะครับ ก็คือว่าตัว NAS เนี่ยครับบางคนเขาเลือกซื้ออยู่เลือกใช้อยู่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมองข้าม1 bay ไปแล้วนะครับ ก็จะมองเลือกซื้อเลือกหาอยากจะได้เป็น2 bay นะครับบางคนก็อยากจะได้เป็น4 bay เป็น6นะครับ แล้วก็เป็น8นะครับก็มีนะครับ ส่วน 12 น่าจะน้อยนะครับ ทีนี้ส่วนใหญ่สเกลส่วนใหญ่ที่ลูกค้าเข้ามาถามนะครับ ก็จะมี 2 กับ 4 เป็นหลักนะครับ แล้วก็อาจจะมี 6 มี 8 บ้าง นิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ไม่มากหรอก ทีนี้คำถามก็คือว่า ผมจะเลือกอะไรดีระหว่าง 2 กับ 4 อะไรอย่างนี้ประเด็นนี้ก่อนละกัน ก็บางคนก็บอกถามว่าถ้าผมซื้ออย่างพวกรุ่นที่มีอยู่ในท้องตลาดอยู่เนี่ยก็คือพวก 218 plus นะครับ 718 plus หรือว่าจะเป็น 218 อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในเลนส์ลงมาเนี่ย ถ้าผมซื้อใช้ไปแล้วเนี่ยผม ฮาร์ดดิสก์เต็มเนี่ยผมสามารถที่จะ swap เปลี่ยนได้ไหมนะครับ สมมุติผมมีฮาร์ดดิสก์อยู่ลูกหนึ่งนะครับ ผมเสียบเข้าไป เป็น4 เทนะครับ แล้วก็มีอีก4 เทตั้งใจทำ RAID ตั้งใจทำ RAID แล้วก็มาทำเป็น backup เป็น RAID 1ทั้งคู่นะครับ ทีนี้คำถามคืออยากจะให้มัน ขยายพื้นที่ทำยังไงอะไรเงี้ยครับ ทีนี้ก็จะมีคน อยากจะซื้อนะครับ ระหว่างเลือกใช้ระหว่างตัว2 bay นะครับ4 bay นะครับ พวกรุ่น 918 plus หรือว่าจะเป็นพวก 418 อะไรพวกเนี้ย ทีนี้ ผมก็จะลองสมมุติสถานการณ์หนึ่งก็คือมีคนอยากจะมาซื้อ NAS นะครับ ซึ่งจะมาเก็บรูปส่วนตัวรูปข้อมูลหรือข้อมูลเอกสารสำคัญอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลือกซื้อ NAS สมมุติเป็น 218 218 plus นะครับ แล้วก็ใช้เป็น hard disk นะครับ4 TB 2 ลูกนะครับทำ RAID นะครับ ทีนี้พอใช้ไปนะครับ ปี 2 ปีก็บอกว่าเฮ้ย มันพื้นที่มันเต็มแล้ว ทีนี้ประเด็นก็คือเขาอยากจะอัปเกรดนะครับ อยากจะ เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ทำได้ไหม เพิ่ม6 เทราไบต์แทน4 เทราไบต์ลูกหนึ่งนะครับ ถอด4 เทราไบต์แล้วก็เอา6 เทราไบต์ใส่เข้าไปลูกหนึ่งเงี้ยทำได้ไหมทำไม่ได้นะครับ เพราะว่า เราอะทำ RAID ตัวฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันเขียนข้อมูลเนี่ยเขียนเหมือนกันเนี่ยทั้ง2ลูกไปแล้วนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็น เรื่องของข้อจำกัดของตัว NAS นะครับ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับพวก docking ที่เราเอาไปเสียบ ใส่ USB ใช่ไหมพวกนี้เสียบไปคุณจะเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนได้ แต่ว่าอันนี้มันเป็นระบบมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ทีนี้คำถามว่าเอาแล้วนี้จะทำยังไง ก็มีอย่างเดียวครับ ก็ต้องเปลี่ยนรุ่นใหม่นะครับ ก็คือ swap ถอดฮาร์ดดิสก์ไปนะครับ แล้วก็ไปเสียบใส่รุ่นใหม่นะครับ เช่นคุณอาจจะใช้2 bay อยู่ แล้วคุณก็ไปเปลี่ยนเป็น4 bay แทนนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ ข้อควรระวังสำหรับตัวการเปลี่ยนรุ่นนะครับ ก็มีอยู่ หนึ่งเรื่องก็คือ เวลาคุณใช้รุ่นที่มันสูงนะครับ อย่างเช่น218 plus เงี้ย แต่ว่าเฮ้ยไม่อยากลงทุนเยอะอยากจะถาม ก็ไม่ได้ถามร้านก็แบบไม่อยากลงทุนเยอะซื้อ 420J นะครับ มาใช้อัปเกรดดีไหมอย่างเงี้ยครับจาก 218 plus นะครับ แล้วก็ไป 420J นะครับ ใส่ไม่ได้ เพราะว่าถ้าคุณ set up ตัว 218 plus เนี่ยไอตัว format hard disk นะครับ มันจะเป็น BTRFS นะครับ ซึ่งตัว 420J เนี่ยมันรองรับแค่ ext4 นะครับ ซึ่ง format ของ hard disk เนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย hard disk ที่เข้าไปใส่จะใส่ไม่ได้ ดังนั้นจะต้องอัปเกรดขึ้นไปจะต้องปรึกษาร้านนะครับ ตอนที่จะอัปเกรดหรือว่าจะเปลี่ยนรุ่นเนี่ยว่าผมควรจะไปรุ่นไหนดีนะครับ อาจจะไปเป็นรุ่น 918 plus นะครับในตอนนี้หรือ 418 ผมเข้าใจว่าน่าจะรองรับตัว BTRFS อยู่ ส่วนคนที่ใช้รุ่นที่ต่ำกว่านี้อาจจะซื้อ 215J ไปนะครับ แล้วข้อมูลมันเต็มอยากจะอัปเกรดก็ จะใช้ 918 เนี่ยไม่มีปัญหา คือจากรุ่นล่างมารุ่นสูงกว่านี่มีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเลือกซื้อ NAS เนี่ยก็เป็นส่วนประกอบสำคัญ อีกตัวอย่างหนึ่ง ตัวอย่างหนึ่งเช่น ลูกค้าเขาปรึกษาผม เช่น เขาคิดว่าข้อมูลเขามีเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็มีงบประมาณอยู่ประมาณหนึ่งก็ผมก็ถามลูกค้าก่อนว่าข้อมูลของลูกค้าในแต่ละช่วงปีเนี่ยมันโตเร็วไหม ถ้ามันโตเร็วผมแนะนำไป 4 bay ดีกว่าจบ จบหมายความว่าคุณซื้อ 4 bay ไปนะครับ แต่คุณยังไม่ต้องใส่ฮาร์ดดิสก์เต็มทั้งหมดทั้ง 4 ลูก คุณอาจจะใส่แค่ 2 ลูกนะครับทำ RAID 1ก่อน อย่างเช่นยกอย่างคราวที่แล้วเนี่ยก็คือ4เทราไบต์2ลูกไปนะครับ ทีนี้พอ2ปีนะครับเอ้ย ถ่ายคลิปไป outing ไปนู่นนี่นั่นแล้วข้อมูลมันโตนะครับ หรือว่าเราชอบโหลดหนังเนี่ยข้อมูลมันโตโตโตขึ้นเนี่ย เราก็สามารถที่จะซื้อฮาร์ดดิสก์ครับเข้าไปในสล็อตที่เหลือก็คือสล็อตที่ 3 ที่ 4อ่ะผมยกตัวอย่าง ตัว NAS นะครับนะในหน้ารูปเนี่ยก็จะมีทั้งหมดนะครับ4ช่อง ผมอาจจะใส่แค่ 2 ช่องก่อน แล้วก็อีกช่องที่ 3 ที่ 4เนี่ยก็ยังไม่ใส่ก็ยังปล่อยว่างไว้ไม่เสียหายครับ ทีนี้ ลูกที่3เนี่ยในกรณีที่เราอยากจะขยายพื้นที่จากเดิมนะครับ ก็สามารถขยายได้เลยก็คือใส่4เทราไบต์ลูกที่ 3 เข้าไป ใส่4เทราไบต์ลูกที่ 4 เข้าไป มันก็จะกลายจาก RAID ที่เป็น RAID 1นะครับ เขียนแบบ duplicate ก็จะกลายเป็น RAID 5นะครับ หรือถ้า คนมีความรู้มากหน่อยก็จะถามว่าเป็น RAID อื่นได้ไหมเช่นอาจจะเป็น RAID 6อะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนเรื่อง RAID อะไรถ้าใครไม่เข้าใจไม่เป็นไรก็ หลังไมค์เข้ามาถามก็ได้ก่อนที่จะซื้อก่อนที่จะอะไรก็มาปรึกษาก่อนก็ได้ว่าผมควรจะไปแบบไหนดี แต่ก็โดยปกติก็คือจาก RAID 1ไปเป็น RAID 5นั่นแหละครับเสียได้ 1 ลูกโดยที่ข้อมูลไม่หายนะครับ ซึ่ง ถ้าเราขยายสเกลเนี้ย4เทราไบต์นะครับทำ RAID 5นะครับ4ลูกก็จะได้พื้นที่อยู่ประมาณ12 เทอนะครับพื้นที่ใช้จริงๆถ้าหักส่วนต่างของฮาร์ดดิสก์ไปก็ประมาณ11หน่อยๆหรือ10หน่อยๆนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ส่วน วิธีใช้แบบหนึ่งก็คือว่า ถ้าคุณซื้อ4 bay เนี่ยวิธี solution ของมันเนี่ยก็จะหลากหลายไปเช่นเอาละ4เทราไบต์2ลูกแรกที่เราเก็บรูปเนี่ย โอเคมันจบแล้วเราดีอยู่แล้วแต่เราอะมี plan ว่าเราอยากจะเอามาเก็บหนังนะครับเก็บหนัง Blu-ray อะไรอย่างเงี้ยไฟล์60 กิกเนี่ยซึ่งไฟล์มันใหญ่เนี่ยเราอยากจะเอามาเก็บไว้ใน NAS ด้วยแล้วเราก็ใช้ HD Player หรือ Android Box เนี่ยเข้ามาดูเราก็ทำการ ใส่ฮาร์ดดิสก์เข้าไปเป็น8เทอนะครับของเดิมมี2เนี่ย2ลูกแรกเนี่ยเป็น4เทราไบต์ จบละแต่เราอยากจะลูกที่3เราอยากจะเป็น8ถามว่า NAS อย่างเงี้ยรองรับไหมรองรับ เราก็ทำ volume ขึ้นมาอีก drive หนึ่งขึ้นมาเพื่อมาเป็น เก็บหนังโหลดบิตหรือว่าเก็บอะไรเงี้ยข้อมูลที่เราจะแยกต่างหากขึ้นมาก็ทำได้เหมือนกันนะครับก็ทำให้มันเป็น mix and match นะครับ สรุปรวมความก็คือว่าคนที่ซื้อ2 bay ผิดไหมไม่ผิดก็แล้วแต่วิธีการใช้งานของเขาว่าเขาอาจจะใช้ในรูปแบบหนึ่ง2เทบางคนก็จบแล้วบางคน4เท2ลูกก็ถือว่าเยอะทำ RAID เนี่ยก็เยอะแล้ว ไม่รู้จะเก็บอะไรอะไรเงี้ยแต่บางคนบอกว่าข้อมูลผมก็มีเพิ่มเรื่อยๆอย่างเงี้ย ควรจะไป bay ที่มันมากๆกว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันไม่จบ แต่ว่าอาจจะมีบางคนที่บอกว่าอ้าวมันมีรุ่นรุ่นหนึ่งนะที่มันขยายได้ก็คือ718 plus อะไรเงี้ยนะครับ จริงขยายได้จริงแต่คุณต้องซื้อบล็อกเพิ่มบล็อกต่อ expansion เพิ่ม ในราคาประมาณตอนนี้น่าจะประมาณ 16,000 หรือ 17,000 ราวๆประมาณนี้แหละ ต่อเครื่องนะครับ ใส่ได้ประมาณ5ลูกนะครับ ซึ่ง คุณก็จะได้รวมเป็น7นะครับเดิมมี2เขาใหม่มี5นะครับใส่เสียบสาย eSATA ก็จะใช้งานร่วมกันได้ แต่ วิธีนั้นนะผมแนะนำว่าเป็นวิธีที่แบบเป็นทางเลือก solution สุดท้ายสำหรับคนที่ คิดว่าข้อมูลเราจะโตในอนาคตแล้วเราพร้อมที่จะจ่าย ซื้อเครื่องใหม่พร้อมที่จะจ่ายอะไรเงี้ยก็เป็นทางเลือกที่โอเคกว่าที่เราไปเลือกซื้อรุ่น218 plus ซึ่งมันต่อขยายเพิ่มไม่ได้เลยสุดท้ายคุณก็ต้องเปลี่ยนไปซื้อเครื่องใหม่อะไรเงี้ยนะครับ ประเด็นคลิปนี้ไม่อยากจะมาโพสต์ว่าเอ้ย คุณต้องลูกค้าต้องซื้อเครื่องใหม่เท่านั้นนะ218มาซื้อเครื่องใหม่แต่ด้วยเหตุจำเป็นคุยกันให้ฟังว่าถ้าคุณมีพฤติกรรมการใช้งานแบบหนึ่ง218 หรือ2 bay เนี่ยมันตอบโจทย์มันครบแต่ถ้าคุณมีวิธีการใช้งานอีกแบบหนึ่งผมแนะนำว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดไปดูเพิ่มตังค์อีกสักนิดสักหน่อยจะได้ไม่มีประเด็นในอนาคตว่าเอ้ยไม่น่าซื้อมาเลยหรือว่าเราต้องไปพยายามไปขายมือสองเพื่อจะเอาทุนมาซื้อเครื่องใหม่อะไรเงี้ยเพื่อให้ปวดหัว ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยละกันครับ นะครับก็สำหรับร้าน beenas ถ้าใครสนใจอะไรยังไงก็ add ไลน์เข้ามาครับ Line แอดนะครับ @beenas นะครับผมก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ